สวัสดีนะคะพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านเราเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลนะคะชื่อโรงไฟฟ้าแม่กระทิงพาวเวอร์นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะคะเป็นโรงไฟฟ้าที่ขายไฟให้กับการไฟฟ้านะคะแล้วเราใช้เชื้อเพลิงโดยที่เป็นชีวมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซังข้าวโพดเปลือกข้าวโพดนะคะไม้สับไผ่เราก็ใช้แกลบเราก็ใช้นะคะปีหนึ่งเฉพาะโรงไฟฟ้าเราเนี่ย
โอ้ค่ะ
150,000 ตันต่อปีนะคะวันนี้เศษซากเปลือกซังต้นตอใบที่อยู่ในไร่นาของท่านไม่ต้องเผาไม่ต้องทิ้งทำให้มันเป็นมูลค่าสร้างรายได้นะคะให้กับทุกท่านได้นะคะโดยโรงไฟฟ้าเราเนี่ยสามารถที่จะรับซื้อท่านนะคะได้ทั้งในรูปแบบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ท่านรวบรวมกลุ่มคนเข้ามาส่งนะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะที่ให้โรงไฟฟ้าไปรับซื้อถึงที่ก็ได้เราเองเนี่ยนอกจากการเป็นโรงไฟฟ้าใช้ในส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยเราก็มองหารูปแบบพันธมิตรนะคะวันนี้เราได้พันธมิตรที่ดีอย่างทางเจ้าช้างไวไฟนะคะที่เป็นผู้ผลิตเครื่องจักรอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีเครื่องเกี่ยวนะคะวันนี้ทางพี่น้องเกษตรกรของเรานะคะสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้เครื่องจักรเดิมที่มีอยู่นะคะต่อเพิ่มอุปกรณ์นะคะหรือแม้จะบ้างในส่วนที่ทางเจ้าช้างเขาพัฒนาตรงนี้ต่อไปนะคะเราเอามาเป็นในส่วนของเชื้อเพลิงเราได้ทั้งหมดเลยค่ะก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการวิสาหกิจนะคะเกษตรกรได้หมดนะคะติดต่อมาที่ทางโรงไฟฟ้าของเรานะคะติดต่อผ่านเจ้าช้างพันธมิตรที่ดีของเราได้เลยค่ะ